สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการทำกรอบสำหรับบรรทัดหลายๆบรรทัดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม บรรทัดหรือ ห้า บรรทัดก็ตามนะฮะสามารถทำเป็นกรอบได้นะครับผมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์หน้าจอนะครับนะฮะวิธีการนะครับผมส่วนใหญ่หลายๆท่านที่สร้างกรอบนะฮะก็จะกดตรงตัว A นะครับผมแล้วก็มากดตรง border นะครับกดแบบนี้นะครับแล้วก็กดอัปเดตข้อความนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็จะมีกรอบนะครับ สำหรับ บรรทัดนั้นๆแล้วก็หลายๆท่านบอกว่าทำยังไงให้ สร้างกรอบ ที่มีหลายบรรทัดในหนึ่งบรรทัดเอ่อในหนึ่งกรอบนะครับผมฉะนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ นะฮะเบื้องต้นนะครับเราก็ทำ ตัวอักษรนะครับ ตามที่เราต้องการนะฮะหนึ่งบรรทัดก็ได้นะครับ หรือสองบรรทัดนะครับก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้แล้วแต่ที่ออกแบบเลยนะครับผม นะหรือความเล็กความใหญ่ก็แล้วแต่ที่ต้องการนะครับ นะครับสมมติว่าผมทำแบบนี้นะครับ นะฮะอาจจะเป็นเล็กใหญ่เล็กนะครับสมมติเป็นดีไซน์ ที่ลูกค้าต้องการทำนะฮะ เราก็เปลี่ยนสีนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าในส่วนของรูปหัวใจสีดำนี้นะครับจะเป็นรูป เอส วี จี นะครับผม เข้าในโฟลเดอร์ที่เรียกว่า Shapes and Frame อันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีรูปทรงต่างๆที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับผมนะฮะเราต้องการทำเป็นกรอบ สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็ จับให้เขาอยู่ในกรอบตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นซาตินนะครับคลิกตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับผมแล้วก็ไปตรง stroke แล้วก็จะเป็นซาตินนะครับผมนะครับเห็นไหมฮะว่าตอนนี้กลายเป็นซาตินเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเพิ่มความหนาของซาตินเราได้นะครับโดยเข้าคำสั่งเรียกว่า stroke width นะครับผม ตอนนี้เป็นหนึ่งนะครับเราก็เพิ่มกดบวกไปเรื่อยๆนะครับตามที่เราต้องการนะครับ นะฮะถ้าเกิดต้องการที่จะเพิ่มความหนาแน่นก็เพิ่มตรงนี้นะฮะแต่ผมสำหรับผมแล้วผมมองว่าโอเคละ นะครับ ผมก็ ขยับตามที่ ต้องการเลยนะครับนะฮะ แล้วก็กรอบเนี่ยผมต้องการให้เป็น สีอื่นนะฮะสมมติเป็นสีม่วงนี่ฮะอย่างนี้ก็จะเป็น นะฮะกรอบที่ มี หลายบรรทัดได้นะครับผมหลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าทำยังไงบ้างนะครับ จริงๆเราก็สามารถที่จะทำเป็นกรอบอื่นได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าในตัวรูปหัวใจสีดำเนี่ยฮะจะมีรูปทรงอื่นๆนะฮะยกตัวอย่างนะครับผมปิดตานี้ก่อน ตะกี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบ ขอบตรงเลยนะฮะ เอาแบบขอบมนแล้วกันนะครับ สมมติเป็นแบบนี้นะครับผม ผมเลือกเป็นซาตินนะครับ เพิ่มสโตรก ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ ขยับตามที่เราต้องการเลยนะครับ นะฮะ เนี่ยลองทำด้วยกันเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค นี่ฮะ หลังจากนี้ก็เรียบร้อย เราก็มี กรอบอาร์มที่เป็นกรอบมน หรือ นะฮะ เราต้องการที่จะเพิ่มรูปภาพอื่นๆในนี้ก็ย่อมได้นะครับผม ผมลบไปก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าผมเลื่อน เลื่อนลงมาก่อนนะฮะ แล้วผมจัด ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เพิ่มรูปลายปักอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในตัวโปรแกรมนะครับ มาผสมกัน ทำอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ นะครับผมหลังจากนั้นก็ทำการ Export นะครับ ตาม จากที่มีอยู่นะครับ อาจจะเป็น ดี เอส ที เป็น ร่ำรวยนะครับผม หรือ พี เอส วี ห้า เป็นจักรของ brother หรือ เอ็ก เอ็ก เอ็กซ์ ของจักรปัก Singer นะครับ ลองดูนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม